แม่ท้องเห็นแม่ท้องใหญ่ๆอยู่นี่หลายตัวเลยครับ
จ้า แม่ท้องใหญ่ๆเลยค่ะเป็นลูกสาวเบิ้มพันล้านค่ะสูง149ท้องกับเจ้าไม้ได้5 เดือนแล้วเด้ค่ะ
ใหญ่อีกตัวหนึ่งบอก
แม่ท้องคือเก่าค่ะ ตัวนี้ไปท้องกับเก้าเจริญ5 เดือนค่ะ
5 เดือนแล้ว
จ้าตัวสุดท้ายอนาคตพ่อพันธุ์ค่ะ
หนุ่มหล่อเลย
หนุ่มหล่อค่ะ
ละเอียดไหมครับ
จ้าเพิ่นเป็นลูกซ้ายเพชรสยามค่ะเพิ่งจะได้ปี
สวัสดีครับเอ้ย
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมเช้านี้มาอยู่ที่คอกเอรถที่เก่าครับบ้านนาคอกควายตำบล
จ้า ตำบลหนองกุงอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ
ห่างเวทีโดนมาสันเพื่อนว่า
จ้าห่างเดินเยอะ
<laughs> ห่างเวทีโดนในตากล้องกับจำบ้านเลขที่ว่าได้หรอวะเนี่ย
<laughs>
วันที่5 มิถุนายน 68ครับ
จ้า
มาจากตัวครับเอ้ยมานี่
เมื่อนี้6 รายการจ้า
แม่ท้องเห็นแม่ท้องใหญ่ๆอยู่นี่หลายตัวเลยครับ
จ้า แม่ท้องใหญ่ๆเลยค่ะ
เอาว่ามารอบนี้กระเด็ดคือเขาและเด็ดมากครับสมกับหยุดหาเห็ดไปมันจากเดือนกว่า
จ้า จ้า
ก็เลยติดตามหนาเพื่อจะเห็นว่าไปหาตาเห็ดมาขายนะครับช่วงหนึ่ง
ห่างเวทีโดน <laughs> ไม่ได้ขายไม่ได้ขาย
ครับเอ้ยตัวแรกละเอียดมาเลยครับ
จ้าตัวแรกนะคะเป็นลูกสาวเบิ้มพันล้านค่ะสูง149ค่ะ ท้องกับเจ้าไม้ได้5 เดือนแล้วเด้ค่ะ
บอกเลยคำเดียวงามแม่เนี่ย
จ้าอ่างไง
งามมากครับ
แข้งขาไงค่ะ
ขอฟังราคาก็เลยแบ่งเท่าไหร่ครับแม่นี่
แม่นี่เปิดแบงค์อยู่ที่ 65,000 ค่ะ
โอ้ ตะควายสาวกับได้เลยครับ60,000เนี่ย 65,000นี่อันนี้ควายท้องนะครับลูกเบิ้ม
65,000 ค่ะราคานี่ต่อรองได้ค่ะ
ถือว่าเอา FC ดึงเรตติ้งเจ้าของกลับขึ้นมาจักหน่อยหลังจากหยุดไปเดือนหนึ่ง
แม่นจ้ายุดโดนยุดโดน เมื่อนี่เป็นเปิดโปรโมชั่นค่ะปืนนี่
เบื้องนี้ครับอันนี้ต้องบอกว่าย่องกันย่องแหละครับเพราะว่าควายตัวเพิ่นเลยแหละตัวของน้องเพิ่นได้งาม พันธุกรรมมาดีนะครับเราก็ในท้องใส่เจ้าไม้ไป
จ้า
ท้อง5 เดือนเอาเบิ้งครับยืนเชือดดีหนางามหนาคมกระดูกใหญ่ พอซื้อมากท้อง5 เดือนแล้วครับ
จ้า
เอาไปต่อเอาไปเปิดไม่ก็ได้ครับราคานี่ผมว่า เบา แบ่งทางไปเปิดไม่ก็ได้นะครับเอาไปเลี้ยงกับพ่อเลี้ยง
แมนค่ะ
เอายางจักรอบนี้ สมกับการรอคอยครับจัดโปรให้เลยมือนี่
ลูกมา ห่างเวทีโดดก็เลยจัดโปรโมชั่นให้ค่ะมือนี่ แบ่งเบาๆ หาก็ได้แขวคู่นึงแม่นว่า
เบื้องหน้าแม่หน้าเพิ่นงามแม่มันเป็นควายงามครับควายงาม
จ้าเพิ่นกะพันธุกรรมเพิ่นมาสั้นนึงแล้วเนาะค่ะ
เจ้าเนื้อเจ้าหนังย่นย่นยันยันไหมครับหนังหนาดูกใหญ่ หน้าสวยเอ้ยก้มลงน้อยหนึ่งนี่ครับเบื้องบังตาบัน วันท้านมัคคารา ขาวจานพานอยู่ครับนี่มีคิ้วพร้อม
<laughs> จ้า
นี่ครับเบื้องอ่องคอเพิ่นเด้อบัดนี้ สวยๆนะครับ สวยมาก60,000เท่าไหร่ก็
65,000ค่ะราคานี่
หก ตากล้องสิไป69,000สิหักเอาคาไทยเด้อ
<laughs> ได้
69,000สิไปตะเลขเก้านะตากล้องก็ได้
เอาจังสันก็ได้เฮา
งามครับผมว่าราคานี่ถ้าผู้ใดไม่เห็นตัวจริงแทบไม่อยากต่อมีเด็กเติมเงินให้อ่ะ60,000
65,000 ค่ะ
กว่านี่ครับ
<laughs> สูง 148 49พุ่นเนาะตั้งแต่ท้องว่างเขาก็เปิดกัน
น้องเขาตัวดีแล้วก็ท้องแล้ว
7-8 หมื่น
แมนครับพ้นตัวดีครับตัวนี้สวยเลย
จ้า มื้อนี้มาจัดโปรโมชั่นให้ลูกค้าค่ะ บ่พอกันโดนพาไปเก็บเห็ดก็ไปบุญบั้งไฟ
เก็บเห็ดครับมาแล้วครับวันนี้ช่วงนี้ต่อไปนี่เดือนหน้าหาควายงามมาฝาก FC เขาคือเก่า
จ้าแมนค่ะแมน
ครับเอ้ยตัวต่อไปเลย นี่ครับสวย
ได้ปะ
ครับเอ้ย ตัวที่สอง
จ้า ตัวที่สอง
แม่ท้องแม่ยักษ์ใหญ่อีกตัวหนึ่ง
แม่ท้องคือเก่าค่ะ
ละเอียดมาเลยครับ
ท้องกับเก้าเจริญ5 เดือนค่ะ
5 เดือนแล้ว
แม่นจ้ะส่วนสูงอยู่ที่149ค่ะ
ด้วยสายตาเนาะหรือมันเป็นด้วยช่วงขาเพื่อนว่าผมว่ามันใหญ่กว่าผมว่ามัน 151
ตัวนั้น มันอ้างค่ะมันก็เลยเป็นคือจังอันนี้
ตัวนั้นอ้างหนาแต่ตัวดีก็สูง
อ้างไง จ้าตัวนี้ได้สูงค่ะตัวนี้ก็อ้างอยู่ค่ะแต่ว่าตัวนั้นมันอ้างไงกว่า
พอกัน หน้าทางดังคมงามเหมือนกันเป็นควายไทยนะครับ
จ้า
ขอฟังราคาเลยแบงค์เท่าไหร่ครับ
แม่นี่เปิดแบงค์อยู่ที่ 49,000 ค่ะ
โปรเลยครับช่วงนี้ อย่าว่าราคาที่หลังเดียว
<laughs> จัดโปรค่ะมื้อนี้จัดโปร
ผมหันไปหลังๆควายบ่ท้องเขานี่กับราคาทอกันกับควายท้องผมเลยคิดยากตัวที่เปิดต่อไปได้ป่ะเนี่ย
<laughs> จัดโปรค่ะจัดโปร
ผมคิดยากตัวที่เปิดราคาต่อไปเอาว่ามักแบบไหนพันธุกรรมแบบไหนบางทีอาจจะมักควายสาวไปผสมกันยังมีนะครับ
จ้ามีค่ะมี
เอาเลยเดินโชว์เนี่ย ขาเงาแล้วก็ลำตัวเงานะครับ
แม่นค่ะ
สีออกดอกเล้านะครับ ท้อง5 เดือนแล้วนี่ครับยืนนี่นะเอ้ย
ท้อง5 เดือนค่ะกับเก่าเจริญ
เนี่ยครับ ก็สิไปพุ่นแหละครับ150พุ่นละเลี้ยงไปอีกได้ลูก2ลูก3ไปมันใหญ่ไปหนาครับ
แม่นค่ะ
พอเป็นควายที่โค้งสร้างมาดีขาเงา
แม่นจ้ะ
ลำตัวเงา เพื่อข้างหน้ามาเบื้องนะครับ หน้าทางดังคมดีนะครับเบื้องครับ
เห็นเปิดเบาๆนี่บ่มีตำหนิเด้อค่ะ
ทางเขาเปิด บ่ได้มีตำหนินะครับแล้วก็ตรวจท้องให้แล้ว
<laughs> จัดโปรซื้อ จัดโปรให้ลูกค้าซื้อ
แล้วก็ รับประกันคือเก่า
รับประกันคือเก่าค่ะเห็นอันภาษีว่าเอาคือเปิดเบาแท้มันมีหยังบ่ไอ้รับประกันตำหนิคือเก่าประกันท้องคือเก่าแต่ท้องเขาก็บอกว่าท้องค่ะ
รับประกันคือเก่า นี่ครับเบิ้งแข้งขากำไรขาซี่คาง
แต่มีตำหนิเขาก็บอก
ช่วงเอิกมะพร้าวไร้หนากับกวางอยู่นะครับยืนกว้างดี
จ้า
หนางามอยู่ครับ เอาควายท้อง2ตัวแล้วราคาหอดแสนไปเฮ้
จ้า <laughs> ยังค่ะยัง
100,000ได้อยู่ดอกต่อใส่กันมา
ได้ค่ะ100,000ต่อใส่กันเลยค่ะ
<laughs> ได้2 ตัวใน4 5ตัว4กับตัว3ได้ท้องอีกเลี้ยงไปสิคอดใส่ปีใหม่นี่แหละ
<laughs> จ้าแมนท้อง5 เดือนทั้งสองตัว
นะครับเอ้ยตัวต่อไปเลย ครับไปรถ
จ้า
ตัวที่3
ตัวที่สามค่ะ เป็นลูกสาวเก่าเจริญค่ะผสมสร้างอุดรผ่านรอบหนึ่ง ส่วนสูงเพิ่นก็อยู่ที่147ค่ะ
ลูกสาว ก้าวเจริญ
จ้า
ผสมสร้างอุดร
จ้า
แบงค์เท่าไหร่ก็เอ่ย
59,000จ้าตัวนี้
59,000ครับตัวนี้ต้องบอกว่าพันธุกรรมมาดีเบื้องหน้าตาทั้งเขามันคือยังเขาเห็นเลย
จ้า จ้า
วงเขาตกขั้นซ่อนสวยนะครับ
จ้า
กระบาลใหญ่ อัตลักษณ์งามครับ
อ่างใหญ่คัก แข้งขาใหญ่สี ดอกเล้า
เอาย่างโชว์เลยครับย่างโชว์เลย ให้หลานไผ่เป็นคนจับนะครับแต่ นี่ครับเปลี่ยนกันจับ ย่างโชว์เลยครับหลานไผ่จะตื่นกล้องจักหน่อยนึง แม่ยาผ้าห้างสนามโดนโพด
<laughs> แม่ยาค้าไปเก็บเห็ด
ไป ป้าไปแต่เจ็บเห็ดแถวหนาห้าน
<laughs>
เอาจัดท่าด้านข้างไง FC บ้างนะครับ
เอาทางข้างก่อนน้องเจม
ตัวนี้เป็นควายที่หนางามมากบอกเลยว่าหนางามวงเข่างามตะลักดีเบิ้งลำตัวเพิ่น
หวยมดแดงด้วยนั่น
นี่ครับลำตัวกับยาวอ้างลึกกระดูกไง
จ้า ขาหนึ่งลูก
เอาคิดเบิ้งว่าหาติดท้อง3ท้องหาเดือน4 เดือนจังที่นะครับสีอ้างใหญ่งามมากแหละครับแม่นี่
จ้า แมนค่ะตอนนี้ก็ง่ายคักล่ะ
นี่ครับ147นะครับส่วนสูง
แมนจ้ะ
เบิ้งหางเบิ้งท้ายครับ สีดอกเหล้าขาวๆครับ
เอาหนามาเลยเอาหนามาเลย
นะ
ดึงมาดึงมา
นี่ครับงามยืนเชิดดีหมดละ
บัก เขา
นะครับยืนหันละ50,000เท่าไรก็เลย
59,000ค่ะราคานี่ต่อรองได้จ้ะ
59,000 บาทนะครับ เพื่อตัวต่อไปเลย ครับเพื่อตัวที่สี่
จ้าตัวที่สี่ค่ะ
ละเอียดไหมครับ
เป็นสาวอนาคตเนาะจ้ะเป็นลูกสาวช้างอุดรค่ะ15 เดือน
สูงเท่าไหร่เราเอ้ยคือสูงคักแต่เนี่ย
สูง141ค่ะ
แต่ว่าช่วงคอช่วงเพิ่นยืนเชือดเนาะมันเลยคือสูงสูงกว่าควาย150ส่วนสูงหันเขาวัดจากหัวกันลงมาขานี่
<laughs> เป็นควายยกค่ะเพิ่นเป็น
เป็นควายที่ยืนเชือด
จ้าแมนค่ะ
ยืนสง่ายืนคอตั้งดีไหม นี่ครับ ยืนทาเป็นผอม ขอฟังราคาแบงค์เลยแบงค์เท่าไหร่ครับ
แม่นี่เปิดแบงค์อยู่ที่39,000ค่ะ
นี่ผู้ใดต้องการแม่บอก งามๆนะครับยืนดีๆเอาไปเฮ็ดเป็นแม่บอกครับแม่บอกเป็นควายต้นน้ำเลยครับตัวนี้หุ่นดีแข้งขาดี
จ้าเอาไปเป็นแม่บอกได้เลยค่ะ
ยืนดียางงามแล้วก็ยืนเชิดดีพร้อม
จ้า
เนี่ย ยืนเชิดดีสง่าดีสีสวยครับ เอาว่าคอเพื่อนนี่สูงค่ะก้อนควาย150ก็ยังว่าเลยล่ะครับ
มันเป็นควายโยกนะจ้าเนาะ
ควายโยกดี
ยางงามยางเป็นยืนเป็น หยุดลูก
ยืนหันละครับ เบิ้งหัวเพื่อน
แม่เพิ่น ก็สูงเด้อค่ะแม่เพิ่นสูง149เพิ่นเด้อค่ะ เป็นแม่สายอุทัย
หัวกระบาลกระเปิดดีนะครับสีทองเลยหัวทองเลยครับนี่หัวหมอทอง
จ้า
นี่ควายน้อยอยู่ครับควายสาวน้อยอยู่
จ้า15 เดือนค่ะฟันน้ำนม
นะครับเอ้ยตัวต่อไปเลย ครับเอ้ยตัวที่
ตัวที่5ค่ะ
สวยงามเลยตัวครับนี่ อ่ะละเอียดไหมครับ
จ้าตัวนี้เป็นลูกสาวเพชรแท้ค่ะอายุ7 เดือนสูง122ค่ะ เกิดจากแม่สูง149ค่ะแม่นี่
หนาหนาย่นย่นครับตัวนี้
จ้าเด็กปั้นค่ะเด็กปั้น
ขอฟังราคาก็เลยแบงค์เท่าไหร่ครับ
แม่นี่เปิดที่ 35,000 ค่ะ
35,000เอื้อขยับอีกหน่อยหนึ่ง เบื้องตั้งไปใส่กระยุเหยียดยืนเง่าๆอยู่
จ้า ยืนเป็นค่ะเพิ่งจะแท้งดังได้ค่ะเนี่ย
อ้าวขยับได้ไง
ฮัลโหลไหม
หนาหนาย่นย่นครับ
หยุดลูกหยุด
ให้จัดทายเบื้องไหม
เพิ่งจะแท้งดัง แต่ว่ากะจูงได้แล้ว ฮัลโหล ยืนดีๆ ยืนดีๆ
นี่ครับแม่ ตันจูรูเลยครับเอาเบื้องท้ายนะครับเพื่อเดินวนลงไปเลยจังมาเบื้องหน้า
ยังรถไถ บ่ค่อยได้ยินกันบันได
นี่ละเฮาอยู่ ทงไห้ทงนากับยังซี่ล่ะครับ
จ้า
เอาเบื้องท้ายเบื้องหางงามเป็นควายงามครับ จักเดือนก็เอ้ยเพิ่น
7 เดือนจ้า
ผู้ใดมักปั้นเดินสนามประกวดเหรียญน้ำมูน้ำพวกได้เลยครับตัวนี้งามเป็นควายงามครับ
แมนค่ะ
เป็นควายงามที่เหลืออยู่ที่นำเลี้ยงผู้เลี้ยงเลยครับมักไปแนวทางไหนอยากปั้นลงสนามประกวดก็เอาไปฝึก
ควายเลี้ยงบ้านๆค่ะควายไม่ได้กินอาหารนี่ยังเลยไม่ได้ปรุงแต่งเลยค่ะคือพันธุกรรมเพิ่น มาดีแล้วแม่จ้ะ เพิ่งจะแท้งดังได้ อาทิตย์บ่ง่ายประมาณอาทิตย์หนึ่งจ้ะแต่ว่าเพิ่นกะ เป็นอยู่ค่ะ ยืนเป็น แม่ติดมัดจำแล้ว
นี่ครับ นี่เบิ้ง เบิ้งเอาเลยครับตามพี่โอเลยหนาหนาย่นย่นหนางามงามสวยๆทั้งเขาดี
จ้า ขันตะกี้ก็สิประมาณ200,000 กว่าพุ่นล่ะลักษณะแบบนี้
แมนครับเพิ่นปั้นลงน้ำมาขายกัน200,000หมดแล้วครับ
แมนจ้ะแมนเคยไปจองคือกันค่ะ
มาเอาไปปั้นครับปั้นในสนามเดินสนามบ่อายเลยครับงามงามหนาหนาย่นย่นจังซี่แหละครับ
จ้า เล็บจิกจิก พันธุกรรมเพิ่นมา
30,000 เท่าใดก็เอ้ย
ว่างได้ก็จ้า
30,000เท่าใดก็
35,000 ค่ะ
35,000ตากล้องสิไปได้39เด้
39เป็นแม่สาวลูกสร้างอุดรจ้าส่วนลูกสาวเพชรแท้สิอยู่
มีแต่
35,000 ค่ะ
สีบวกเอาที่ตากล้องนี่
เพิ่นเป็นร้านลุงเพชรเนาะจ้าเพชรแท้เพิ่นก็สิเป็นลูกของลุงเพชร
โอ้โห ดีดีตัวนี้งามเลยครับเบิ้งไทยม้นเลยครับมะนาวตัดเลย
จ้า ท้ายมะนาวตัด
นี่สวย ท้ายเก็บดีครับเนื้อหลายหนังย่นย่น ลำตัวดีเข่าคอดี
จ้า
เด็กบ้านลงสนามเลยครับตัวนี้
แมนค่ะขาใหญ่เล็บจิกดี
ครับเอ้ยตัวต่อไปเลยครับเอ้ยตัวสุดท้าย
จ้าตัวสุดท้ายอนาคตพ่อพันธุ์ค่ะ
หนุ่มหล่อเลย
หนุ่มหล่อค่ะ
ละเอียดไหมครับ
จ้าเพิ่นเป็นลูกซ้ายเพชรสยามค่ะเพิ่งจะได้ปีหนึ่งเต็มๆเลยค่ะ จ้าส้นสูงอยู่ที่139ค่ะ
คือเกาเลยครับควายน้อยสุดนี่ว่าเป็นตัวเมียกันนะครับเพิ่นยืนหน้าเชิดดีนะครับ
จ้า
มันสูง มันเบิ้งสูงยังควาย150 60บุ่นโอ้ยสงเขาสงเสียครับรอ
จ้าเขาทรงเสียแข้งขาใหญ่ค่ะ
ขอฟังราคากันด้วยแบงค์เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เปิดแบงค์อยู่ที่ 39,000 ค่ะ
ซูมให้เบิ้งใกล้ๆอัตลักษณ์ทางเขาโค้นเขากลมๆม้นๆอยู่ครับเบิ้ง
จ้า
อัตลักษณ์ดีครับ คอสามอ่อง เบิ้งแข้งขาคอขาเกือบบูดเลยล่ะครับ เล็บคอขาใหญ่ครับ
อนาคตพ่อพันธุ์เลยค่ะตัวนี้ผู้ใดหาไปคุ้มฝูง
โอเคครับเดินโชว์เบื้องด้านข้างนะครับ ฮู้นะครับ ฮู้
จ้าควายคอกนี่ฮู้ทุกตัวค่ะ
ควายชุดนี้ฮู้ทุกตัว
ถ้าบ่ฮู้เอาไปขายเวียดนามจ้า
<laughs> จัดท่าครับเอ้ย
อยู่ลูกอยู่
เนี่ย ปึ๊บ นี่แปนไดหุ่นในแบบครับ หล่อเลยตัวนี้ครับ หล่อเลย ลำตัวดีมาก ยืนเชิดดีมาก
เพิ่นตั้งยืนแม่จ้าน่ะ แม่นบ่จับเพิ่นก็ยืนอยู่แล้ว
พันธุกรรมเพิ่นดี พันธุกรรมมาดี
แม่นค่ะ ถ้าควายมันมีเรามีก่อมาแล้ว แม่นบ่จัดท่ามันก็เฮ็ดเป็นแม่จ้าน่ะ
หล่อมาก หล่อมาก เอาทั้งหน้ามาครับ
เพิ่นฮ้อน เพิ่นฮ้อน เดี๋ยวเบิ่งแตะหมู่เล่นน้ำ
ครับ เอ้ย ฝากเบอร์โทรสถานที่ตั้งเขาอีกนะ
จ้า ส่วนไอ้สถานที่ตั้งเขาก็อยู่บ้านนาคอกควาย ตำบลหนองกุง อำเภอเมือง จังหวัดกาฬสินธุ์จ้า อีกเบอร์โทรเบอร์ไลน์ก็สิเป็นเบอร์เดียวกันเนาะจ้า 064-685-2013 จ้า
สะดวกกะเชิญที่ฟาร์มนะครับ มาเบิ่ง จ้า มาเรียกเอา มาต่อรองหน้าคอกครับ หรือว่าสะดวกกะแอดไลน์หรือแอดเฟซครับ ขอรูปไปเบิ่งก่อน รับประกันว่าไม่แต่งรูปใดๆทั้งสิ้นนะครับ ตัวจริงแบบใดแบบนั้น บ่มีการขยายนะครับ มั่นใจได้คือเก่าครับ ห่างหายไปเดือนกว่านะครับ ไปเอาบุญบั้งไฟกับเก็บเห็ดหน้าฮ้านว่าซั่น
<laughs> เก็บเห็ด เก็บเห็ดโคก เก็บเห็ดโคก
สร้างภาพรับประกันว่าสวยกว่าในกล้องแน่นอนครับ บ่มีตำหนินะครับ ราคาต่อรองได้อีก ส่งถึงหน้าคอก มัดจำค่ารถจักหน้อยหนึ่งนะครับ
จ้า
โอเคครับ ฝากพ่อแม่น้องเอาเบิ่งกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการถ่ายคลิป ขอบคุณเอื้อยรถครับ
จ้า ขอบคุณค่ะ ไปลูกไป